ปล่อยบางอย่างไป เพื่อให้ใจมีที่หายใจ ใจของผู้คนในโลกนี้ มักเต็มไปด้วยสิ่งที่มองไม่เห็น แต่กลับหนักยิ่งกว่าสิ่งใด ความคิด ความหวัง ความคาดหมาย ความผิดหวัง และเรื่องราวในอดีต ล้วนกองสุมอยู่ภายใน โดยไม่ต้องมีใครสั่ง ใจจึงเหมือนเรือนที่ไม่เคยเปิดหน้าต่าง แม้หลังคาจะยังแข็งแรง แต่ภายในกลับอับแน่น อากาศไม่ถ่ายเท ความอึดอัดจึงค่อยๆแทรกซึมอยู่ในทุกอิริยาบถ การดำเนินชีวิตภายนอกอาจดูเป็นปกติ แต่ภายในกลับเหนื่อยล้าอย่างที่ไม่มีคำอธิบายได้ ความทุกข์จำนวนมากจึงไม่เกิดจากเหตุการณ์ใหญ่โต หากเกิดจากการแบกสิ่งเล็กน้อยไว้ตลอดเวลา โดยไม่รู้จักวาง ใจที่ไม่มีที่หายใจจึงดิ้นรนแม้อยู่ในความสงบ ใจที่เต็มเกินไปย่อมไม่อาจรับความจริงได้ครบถ้วน เพราะพื้นที่ภายในถูกยึดครองด้วยสิ่งที่ผ่านไปแล้ว
การปล่อยบางอย่างไป จึงมิใช่การสูญเสีย หากคือการคืนพื้นที่ให้ใจได้กลับมาทำหน้าที่ตามธรรมชาติ คือการรับรู้ เห็นตามจริง และดำรงอยู่โดยไม่ถูกบีบคั้น เมื่อใจเริ่มมีที่ว่าง ความรู้สึกเบาสบายย่อมเกิดขึ้นเองโดยไม่ต้องร้องขอ ไม่ใช่ความสุขแบบตื่นเต้น แต่เป็นความโปร่งโล่งที่แผ่ซ่านอย่างเงียบงัน เป็นสภาพที่ใจไม่ต้องต่อสู้กับสิ่งใด ไม่ต้องพิสูจน์ ไม่ต้องปกป้อง เพียงอยู่กับความเป็นไปของชีวิตอย่างตรงไปตรงมา ความวุ่นวายของโลกภายนอกยังคงหมุนต่อ แต่ภายในไม่ถูกดึงให้หมุนตาม เมื่อสิ่งที่ไม่จำเป็นถูกวางลง ใจก็เริ่มมีจังหวะของการพัก และในความพักนั่นเอง การหายใจของใจจึงเกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติและยั่งยืน
ใจที่แบกมากกว่าที่ควรแบก ชีวิตของผู้คนดำเนินไปท่ามกลางภาระที่มองไม่เห็น ภาระเหล่านี้ไม่อาจชั่งตวงด้วยน้ำหนัก แต่กลับกดทับใจได้ลึกยิ่งกว่าสิ่งใด ความคาดหวังที่สะสม ความหวังที่ยังไม่สมหวัง ความกลัวที่จะสูญเสีย และความทรงจำที่ไม่ยอมเลือน ล้วนกลายเป็นของที่ใจหอบหิ้วติดตัวไปทุกที่
แม้ยามยืน เดิน นั่ง หรือเอนกาย ใจก็ยังไม่เคยวางสิ่งเหล่านี้ลง ความเหนื่อยจึงไม่ได้เกิดจากการงานภายนอกเพียงอย่างเดียว หากเกิดจากการแบกภายในที่ไม่มีใครเห็น และไม่มีใครมาช่วยยกแทนได้ เมื่อใจรับทุกเรื่องเข้ามาโดยไม่กลั่นกรอง ใจก็เหมือนภาชนะที่ถูกเติมจนล้น แต่ยังฝืนรับต่อไป ความอึดอัดจึงแผ่ขยายอย่างเงียบงัน ไม่ได้แสดงออกเป็นเสียงดัง แต่แสดงออกผ่านความรำคาญ ความหงุดหงิด ความไม่พอใจในเรื่องเล็กน้อย เรื่องที่เคยรับได้กลับรับไม่ได้ เรื่องที่เคยผ่านได้กลับติดขัด ใจที่แบกมากเกินไป ย่อมไวต่อการกระทบ เพราะพื้นที่ภายในถูกเบียดจนไม่เหลือช่องว่าง ให้ความเข้าใจได้ทำงานอย่างเต็มที่
หลายคราว ใจยึดสิ่งเหล่านั้นไว้ด้วยความเข้าใจว่า การถือไว้คือความรับผิดชอบ คือความมั่นคง คือความไม่ทอดทิ้ง แต่เมื่อถือไว้นานเข้า สิ่งที่เคยเป็นหลักกลับกลายเป็นภาระ สิ่งที่เคยให้พลังกลับกลายเป็นสิ่งที่ดูดพลังโดยไม่รู้ตัว ความผูกพัน ความรัก ความห่วงใย หากขาดความรู้เท่าทัน ก็อาจกลายเป็นเชือกที่รัดใจให้หายใจได้ไม่เต็มที่ ใจจึงเหนื่อยโดยไม่รู้สาเหตุ และเมื่อไม่รู้สาเหตุ ความเหนื่อยนั้นยิ่งยืดเยื้อ ใจของมนุษย์มิได้ถูกสร้างมาเพื่อแบกทุกอย่างตลอดเวลา ใจถูกสร้างมาเพื่อรับรู้ความจริงตามที่เป็น แล้วปล่อยให้สิ่งทั้งหลายดำเนินไปตามเหตุปัจจัย แต่เมื่อใจหลงลืมหน้าที่เดิม ใจก็เริ่มเข้าไปเป็นเจ้าของทุกเรื่อง เข้าไปเป็นผู้ควบคุมทุกอย่าง และเข้าไปเป็นผู้รับผิดชอบในสิ่งที่เกินกำลัง ความหนักจึงเพิ่มขึ้นทีละเล็กทีละน้อย จนกลายเป็นความอัดแน่นที่หาทางระบายไม่ได้
ในความอัดแน่นนั้น ใจมักไม่รู้ตัวว่ากำลังขาดที่หายใจ ความหายใจของกายยังดำเนินไปตามปกติ แต่ความหายใจของใจกลับสะดุด ไม่ต่อเนื่อง และไม่ลึกพอ ใจจึงเหมือนอยู่ในที่คับแคบ แม้จะมีผู้คนรายล้อม แม้จะมีทรัพย์สินหรือความสำเร็จ แต่ภายในกลับรู้สึกโดดเดี่ยวและอึดอัด ความรู้สึกนี้มิได้เกิดจากการขาดสิ่งใด หากเกิดจากการมีมากเกินไปในที่ที่ควรมีความว่าง เมื่อใจแบกสิ่งต่างๆไว้นาน ความเคยชินจะทำให้ความหนักนั้นกลายเป็นเรื่องปกติ จนไม่รู้สึกว่าหนักอีกต่อไป แต่ความปกตินี้เองที่ซ่อนความทุกข์ไว้ลึกยิ่งกว่าเดิม เพราะใจไม่คิดจะวาง ไม่คิดจะคลาย และไม่คิดว่ามีทางอื่นนอกจากการแบกต่อไป การปล่อยบางอย่างไปจึงดูเหมือนเรื่องไกลตัว ทั้งที่แท้จริงคือธรรมชาติที่ใจควรได้สัมผัสอยู่เสมอ
ภาระจำนวนมากที่ใจแบกมิได้จำเป็นต่อการดำรงชีวิตในปัจจุบัน สิ่งเหล่านั้นคือเรื่องที่ผ่านไปแล้ว เรื่องที่ยังมาไม่ถึง หรือเรื่องที่เกินอำนาจของใจจะจัดการได้ แต่เมื่อใจไม่แยกแยะ สิ่งเหล่านี้ก็ถูกเก็บไว้ทั้งหมด ความหนักจึงทับซ้อนกันเป็นชั้นๆ โดยไม่มีใครสังเกต จนวันหนึ่ง ใจเริ่มแสดงอาการอ่อนล้า และความอ่อนล้านั้นก็ถูกเข้าใจผิดเป็นความอ่อนแอ ทั้งที่แท้จริงคือสัญญาณว่ามีสิ่งใดสิ่งหนึ่งถูกแบกมานานเกินควร
การมองเห็นภาระที่ใจแบกอยู่มิใช่เพื่อกล่าวโทษหรือผลักไส หากเพื่อให้ความจริงได้ปรากฏชัด เมื่อเห็นชัด ใจก็เริ่มเข้าใจว่า ไม่ใช่ทุกสิ่งที่ต้องถือไว้ ไม่ใช่ทุกเรื่องที่ต้องรับผิดชอบ และไม่ใช่ทุกคิดที่ต้องเชื่อ ความเข้าใจนี้มิได้เกิดจากการคิดวิเคราะห์อย่างซับซ้อน แต่เกิดจากการยอมรับความจริงว่า ใจเองก็มีขีดจำกัด และขีดจำกัดนั้นสมควรได้รับความเมตตา ในความเงียบของการรับฟังธรรม ใจย่อมค่อยๆเห็นภาพของตนเองชัดขึ้น เห็นความเหนื่อยที่ซ่อนอยู่ เห็นความตึงที่สะสมอยู่ และเห็นความต้องการที่แท้จริง ซึ่งไม่ใช่การได้เพิ่ม แต่คือการได้วาง เมื่อภาพนี้ค่อยๆชัด ใจก็เริ่มสัมผัสถึงความเป็นไปได้ของความเบา แม้ยังไม่เกิดขึ้นเต็มที่ แต่ความเป็นไปได้นั้นก็เพียงพอที่จะเปิดช่องเล็กๆ ให้ใจได้เริ่มหายใจอีกครั้ง โดยไม่ต้องเร่ง และไม่ต้องฝืน สิ่งที่ถือไว้เพราะกลัวจะหาย ใจของมนุษย์มักถือสิ่งต่างๆไว้ ไม่ใช่เพราะสิ่งนั้นหนักหรือเบา แต่เพราะความกลัวที่ซ่อนอยู่ภายใน ความกลัวว่าจะสูญเสีย ความกลัวว่าจะไม่เหลืออะไรยึดเหนี่ยว และความกลัวว่าต้องเผชิญความว่างเปล่าเพียงลำพัง ความกลัวเหล่านี้ทำให้ใจยื่นมือออกไปคว้าทุกสิ่งที่ผ่านเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ บทบาท หน้าที่ ความคิดเห็นของผู้อื่น หรือภาพลักษณ์ที่สร้างขึ้นมา ใจจึงเต็มไปด้วยสิ่งที่ถูกเก็บไว้ เพื่อป้องกันความไม่มั่นคง แม้สิ่งเหล่านั้นจะทำให้ใจอึดอัด แต่ใจก็ยังยอมอึดอัด ดีกว่าต้องเผชิญกับความไม่แน่นอนที่ไม่คุ้นเคย หลายสิ่งที่ใจถือไว้นั้น ครั้งหนึ่งเคยเป็นที่พึ่งพิง เป็นแรงผลักดัน และเป็นเหตุให้ลุกขึ้นเดินต่อ แต่เมื่อกาลเวลาเปลี่ยน เหตุปัจจัยเปลี่ยน สิ่งเดิมกลับไม่สอดคล้องกับชีวิตในปัจจุบัน ใจก็ยังไม่ยอมปล่อย เพราะความคุ้นเคยทำให้เข้าใจผิดว่า การอยู่กับของเก่าคือความปลอดภัย ทั้งที่แท้จริงแล้ว ความปลอดภัยไม่ได้อยู่ที่สิ่งใดสิ่งหนึ่ง แต่อยู่ที่ความสามารถของใจในการปรับตัว และยอมรับความเปลี่ยนแปลง เมื่อใจไม่ยอมรับ ความกลัวจึงทำหน้าที่แทนปัญญา และการถือไว้ก็กลายเป็นการปิดกั้นการเติบโตของใจเอง
ความผูกพันจำนวนมากเริ่มต้นจากความงดงาม แต่เมื่อขาดความเข้าใจ ความงดงามนั้นค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นพันธนาการ ใจไม่กล้าปล่อย เพราะกลัวจะถูกมองว่าทอดทิ้ง กลัวจะถูกตัดสิน และกลัวจะสูญเสียคุณค่าในสายตาของผู้อื่น ความกลัวเช่นนี้ทำให้ใจยอมแบกภาระเกินกำลัง ยอมทนกับความอึดอัด และยอมอยู่กับความไม่จริง เพื่อรักษาภาพของความมั่นคงไว้ แม้ภาพนั้นจะสั่นคลอนอยู่ตลอดเวลา สิ่งที่น่าพิจารณาคือ ใจไม่เคยสูญเสียอะไรจากการปล่อย นอกจากความหลงที่คิดว่าสิ่งนั้นเป็นของจำเป็น ความสูญเสียที่แท้จริงเกิดขึ้นจากการถือไว้ต่างหาก เพราะการถือไว้ทำให้ใจเสียอิสระ เสียความเบา และเสียความสามารถในการอยู่กับปัจจุบันอย่างเต็มที่ ใจที่เต็มไปด้วยของเก่า มักมองปัจจุบันผ่านเงาของอดีต และมองอนาคตผ่านความกลัวที่ยังมาไม่ถึง ความจริงที่อยู่ตรงหน้าจึงถูกบิดเบือนไปโดยไม่รู้ตัว
เมื่อใจถือสิ่งใดไว้นาน สิ่งนั้นย่อมแทรกซึมเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของตัวตน ใจเริ่มนิยามตนเองผ่านสิ่งที่ถือ ผ่านบทบาท ผ่านความสำเร็จ หรือผ่านความล้มเหลว การปล่อยจึงถูกเข้าใจว่าเป็นการทำลายตัวตน ทั้งที่แท้จริงแล้ว ตัวตนเหล่านั้นเป็นเพียงภาพชั่วคราวที่ถูกสร้างขึ้นจากเงื่อนไข หากเงื่อนไขเปลี่ยน ภาพย่อมเปลี่ยน แต่ใจที่หลงยึดภาพ กลับพยายามตรึงสิ่งที่ไม่อาจตรึงได้ ความตึงนั่นเองที่ทำให้ใจหายใจไม่ออก ความว่างที่ใจกลัวมิใช่ความว่างเปล่าที่น่าหวาดหวั่น แต่เป็นความว่างที่เปิดโอกาสให้สิ่งใหม่ได้เข้ามา เป็นพื้นที่ที่ใจได้พักจากการแบกและการควบคุม แต่เพราะไม่คุ้นเคย ใจจึงตีความความว่างเป็นความขาด ความโดดเดี่ยวและความไร้ค่า ความเข้าใจผิดนี้ทำให้ใจเลือกจะอยู่กับความหนักที่คุ้นชิน มากกว่าความเบาที่ไม่รู้จัก ทั้งที่ความเบานั้นคือสภาพธรรมชาติของใจเมื่อไม่มีสิ่งใดกดทับ
การถือไว้เพราะกลัวจะหาย จึงเป็นการกระทำที่ขัดกับความจริงของชีวิต เพราะไม่มีสิ่งใดคงอยู่ให้ถือได้ตลอดไป สิ่งทั้งหลายล้วนเปลี่ยนไปตามเหตุปัจจัย ไม่ว่ามือจะกำแน่นเพียงใด ก็ไม่อาจหยุดยั้งการเปลี่ยนแปลงนั้นได้ เมื่อใจเห็นความจริงข้อนี้อย่างลึกซึ้ง ความกลัวค่อยๆคลายอำนาจลง การถือไว้จึงไม่ใช่ทางเดียวของการอยู่รอด แต่เป็นเพียงนิสัยหนึ่งที่สามารถคลายลงได้ ในความเงียบของการฟังธรรม ใจเริ่มได้ยินเสียงของตนเองชัดขึ้น เสียงที่บอกถึงความเหนื่อยจากการถือ เสียงที่บอกถึงความอึดอัดจากการกลัว และเสียงที่บอกถึงความปรารถนาลึกๆ ที่อยากพัก อยากเบา และอยากมีที่หายใจ เสียงเหล่านี้มิได้เรียกร้องให้ทำสิ่งใด หากเพียงเชื้อเชิญให้มองเห็นความจริงของใจตามที่เป็น เมื่อเห็นตามจริง ความจำเป็นต้องถือไว้ก็เริ่มลดลงอย่างเงียบงัน โดยไม่ต้องมีการบังคับ และไม่ต้องมีการตัดสิน
พื้นที่ว่างที่ใจไม่เคยรู้จัก เมื่อสิ่งที่ถูกถือไว้เริ่มเผยให้เห็นน้ำหนักที่แท้จริง ใจก็เริ่มสัมผัสกับบางสิ่งที่ไม่คุ้นเคย สิ่งนั้นไม่ใช่ความสุขแบบเร้าใจ และไม่ใช่ความสำเร็จที่ต้องประกาศ แต่เป็นความรู้สึกโปร่งโล่งที่เกิดขึ้นเมื่อแรงกดทับภายในลดลง พื้นที่ว่างค่อยๆ ปรากฏขึ้นในใจอย่างเงียบงัน ไม่ได้มาในรูปของเหตุการณ์ใหญ่โต แต่มาในลักษณะของความผ่อนคลายที่แผ่กระจายอยู่ลึกๆ ความว่างนี้เคยมีอยู่แล้ว เพียงแต่ถูกปิดทับด้วยสิ่งที่ใจสะสมไว้เป็นเวลานาน เมื่อสิ่งเหล่านั้นเริ่มคลาย พื้นที่เดิมจึงเผยตัวออกมาอีกครั้ง พื้นที่ว่างนี้ไม่ใช่สิ่งแปลกปลอม แต่เป็นธรรมชาติของใจที่ไม่ถูกครอบครอง ใจในสภาพนี้ไม่เร่ง ไม่ตึง และไม่ดิ้นรนเพื่อยึดสิ่งใดไว้ ความคิดยังคงเกิดขึ้น ความรู้สึกยังคงปรากฏ แต่ไม่กองสุมจนแน่นเหมือนก่อน ความว่างจึงไม่ได้หมายถึงการไม่มีอะไรเลย หากหมายถึงการมีพื้นที่ให้ทุกสิ่งเกิดขึ้นและดับไปโดยไม่เบียดเสียด ความเบาสบายที่มากับพื้นที่ว่างจึงไม่ใช่ความเฉยชา แต่เป็นความสมดุลที่ทำให้ใจทำงานได้ตามธรรมชาติ
หลายคนเข้าใจผิดว่าความว่างคือความเหงา คือความไร้จุดหมาย หรือคือการตัดขาดจากโลก แต่ความจริงแล้ว พื้นที่ว่างคือที่ตั้งของความเข้าใจ เมื่อใจไม่แน่นด้วยอคติ ความคาดหวัง และความกลัว ใจก็สามารถมองสิ่งต่างๆ ได้ชัดขึ้น ความจริงที่เคยถูกบดบังด้วยอารมณ์ จึงค่อยๆปรากฏ ความสัมพันธ์กับผู้คนและเหตุการณ์จึงเปลี่ยนไปจากการยึดถือ มาเป็นการรับรู้และตอบสนองอย่างเหมาะสม พื้นที่ว่างยังทำให้ใจรู้จักการพักอย่างแท้จริง ไม่ใช่การพักจากการงาน แต่เป็นการพักจากการแบก เมื่อใจไม่ต้องคอยปกป้องตัวตน ไม่ต้องคอยรักษาภาพลักษณ์ และไม่ต้องคอยควบคุมผลลัพธ์ ใจก็ได้พักจากความตึงที่สะสมมาเป็นเวลานาน การพักเช่นนี้ไม่ได้ทำให้ชีวิตหยุดนิ่ง แต่กลับทำให้การเคลื่อนไหวของชีวิตมีจังหวะที่กลมกลืนขึ้น การตัดสินใจจึงไม่เร่งรีบ และการกระทำจึงไม่ถูกขับเคลื่อนด้วยความกลัวเหมือนเดิม
ความว่างที่ใจไม่เคยรู้จัก ยังเป็นพื้นที่ที่ความเมตตาได้งอกงาม เมื่อใจไม่เต็มไปด้วยความกังวลของตนเอง ใจก็มีพื้นที่รับรู้ความทุกข์ของผู้อื่น โดยไม่จมไปกับมัน ความเมตตาในสภาพนี้ไม่ใช่การเสียสละจนลืมตนเอง แต่เป็นความเข้าใจที่เกิดจากความเบา ใจที่เบาย่อมไม่ต้องเอาชนะ ไม่ต้องเปรียบเทียบ และไม่ต้องปกป้องตนเองอย่างแข็งกร้าว ความสัมพันธ์จึงค่อยๆอ่อนโยนลงโดยธรรมชาติ ในพื้นที่ว่างนี้ ใจเริ่มเห็นความไม่เที่ยงของสิ่งทั้งหลายได้ชัดขึ้น ไม่ใช่ด้วยการคิดพิจารณาอย่างเป็นระบบ แต่ด้วยการสัมผัสตรง ความคิดเกิดขึ้นแล้วดับ ความรู้สึกเกิดขึ้นแล้วเปลี่ยน เหตุการณ์ผ่านเข้ามาแล้วผ่านไป เมื่อไม่มีการยึด ความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ไม่สร้างความหวั่นไหวเหมือนเดิม ใจจึงเรียนรู้ที่จะอยู่กับความไม่แน่นอน โดยไม่ต้องต่อต้าน และไม่ต้องพยายามทำให้ทุกอย่างแน่นอนตามใจต้องการ
แม้พื้นที่ว่างจะให้ความเบา แต่ใจก็ยังอาจหวั่นไหวเมื่อเผชิญกับมันในช่วงแรก เพราะความว่างทำให้สิ่งที่เคยซ่อนอยู่ปรากฏชัด ความรู้สึกที่ไม่เคยถูกมอง ความกลัวที่ไม่เคยถูกยอมรับ และความเหนื่อยที่ไม่เคยถูกเห็น อาจผุดขึ้นมาในความว่างนั้น แต่การปรากฏของสิ่งเหล่านี้มิใช่ปัญหา หากเป็นสัญญาณว่าพื้นที่ภายในเริ่มเปิดกว้างพอให้ความจริงได้แสดงตัว
เมื่อความจริงได้รับการเห็นอย่างตรงไปตรงมา แรงกดทับย่อมค่อยๆคลายลง พื้นที่ว่างจึงไม่ใช่เป้าหมายที่ต้องไขว่คว้า แต่เป็นสภาพที่เผยตัวเมื่อใจเลิกแทรกแซงมากเกินไป เมื่อใจไม่พยายามเติม ไม่พยายามผลัก และไม่พยายามควบคุม พื้นที่นั้นก็อยู่ตรงนั้นเองอย่างเงียบสงบ ใจในสภาพนี้ไม่ต้องดิ้นรนเพื่อหายใจ เพราะการหายใจของใจเกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ เมื่อไม่มีสิ่งใดมาปิดกั้น พื้นที่ว่างจึงกลายเป็นที่พำนักของความสงบ ที่ไม่ต้องอธิบาย และไม่ต้องรักษาไว้ด้วยความพยายาม
ความจริงที่ไม่ต้องแบก เมื่อพื้นที่ภายในเริ่มเปิดกว้าง ใจก็เริ่มมองเห็นความจริงบางอย่างที่เคยมองผ่านไป ความจริงนั้นไม่ได้อยู่ในถ้อยคำลึกซึ้งหรือแนวคิดซับซ้อน แต่อยู่ในความเป็นไปของชีวิตที่ปรากฏอยู่ทุกขณะ สิ่งทั้งหลายเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และแปรเปลี่ยนโดยไม่ขออนุญาตใคร ความพยายามของใจที่จะยึดให้คงอยู่ จึงเป็นเพียงการต้านกระแสของธรรมชาติ และการต้านนั้นเองที่ทำให้ใจเหนื่อย ความจริงข้อนี้มิได้เรียกร้องให้ทำสิ่งใดเป็นพิเศษ เพียงชี้ให้เห็นว่าสิ่งใดไม่จำเป็นต้องแบก ก็ไม่จำเป็นต้องแบก ความทุกข์จำนวนมากเกิดจากการที่ใจรับเอาความจริงมาแบกไว้ แทนที่จะรับรู้ ความผิดพลาดในอดีตถูกแบกเป็นความรู้สึกผิด ความสำเร็จถูกแบกเป็นความกลัวจะสูญเสีย และความคาดหวังในอนาคตถูกแบกเป็นความกังวล ใจจึงไม่เพียงรับรู้เหตุการณ์ แต่แปลเหตุการณ์เหล่านั้นให้กลายเป็นภาระ เมื่อพื้นที่ว่างเริ่มมี ใจก็เริ่มเห็นความแตกต่างระหว่างการรู้กับการแบก การรู้เพียงรับทราบว่าเกิดอะไรขึ้น ส่วนการแบกคือการดึงเอาเหตุการณ์นั้นมาผูกกับตัวตน
ความจริงที่ไม่ต้องแบก คือความจริงเป็นกลางต่อใจ ความเจ็บปวดเกิดขึ้นได้ ความผิดหวังเกิดขึ้นได้ และความสูญเสียเกิดขึ้นได้ แต่สิ่งเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องกลายเป็นตัวตนถาวร ใจสามารถรับรู้ความเจ็บปวดโดยไม่ต้องกลายเป็นผู้เจ็บตลอดเวลา สามารถรับรู้ความสูญเสียโดยไม่ต้องกลายเป็นผู้ขาดแคลนตลอดชีวิต เมื่อความเข้าใจนี้เริ่มหยั่งราก ความหนักที่เคยตามมาพร้อมเหตุการณ์ก็เริ่มลดลงอย่างเห็นได้ชัด ความจริงอีกประการหนึ่งคือ ใจไม่อาจควบคุมผลลัพธ์ได้ทั้งหมด ต่อให้วางแผนรอบคอบเพียงใด ชีวิตก็ยังคงมีสิ่งที่เกินการคาดหมาย การยอมรับความจริงข้อนี้ไม่ใช่การยอมแพ้ แต่เป็นการวางสิ่งที่เกินกำลัง เมื่อใจไม่พยายามแบกความรับผิดชอบของทั้งโลก ใจก็มีพลังพอที่จะรับผิดชอบในส่วนที่ควรรับผิดชอบจริงๆ การกระทำจึงไม่อ่อนแอ แต่กลับชัดเจนและตรงจุดมากขึ้น
เมื่อใจเห็นว่าความจริงต้องไม่แบก ใจก็เริ่มคลายการต่อต้านสิ่งที่ไม่ถูกใจ ความไม่สมบูรณ์ของตนเองและผู้อื่น ถูกมองด้วยสายตาที่อ่อนโยนขึ้น ใจต้องไม่เสียพลังไปกับการโทษตนเองหรือโทษผู้อื่น ความเข้าใจเช่นนี้ทำให้ความสัมพันธ์เปลี่ยนไปจากการคาดหวังมาเป็นการยอมรับ ความตึงเครียดที่เคยซ่อนอยู่ในความสัมพันธ์จึงค่อยๆคลายลง โดยไม่ต้องมีการเจรจาหรือเงื่อนไขใดๆ ในความเงียบของใจที่ไม่แบก ความจริงปรากฏอย่างตรงไปตรงมา ไม่มีการตกแต่งและไม่มีการปกปิด สิ่งใดเกิดขึ้นก็ปรากฏเช่นนั้น สิ่งใดดับไปก็ดับไปเช่นนั้น ใจต้องไม่สร้างเรื่องราวเพิ่มเติมเพื่ออธิบายหรือปกป้องตนเอง เมื่อไม่มีเรื่องราวซ้อนทับ ความเรียบง่ายของชีวิตจึงปรากฏชัด การดำรงอยู่ในแต่ละวันไม่ใช่ภาระที่ต้องฝ่าฟัน แต่เป็นการเคลื่อนไหวตามเหตุปัจจัยที่เป็นไปเอง ความจริงที่ไม่ต้องแบกยังทำให้ใจรู้จักความพอดี ใจไม่ต้องการมากเกินไป และไม่ปฏิเสธสิ่งที่มีอยู่ ความพอดีนี้มิใช่กฎเกณฑ์ตายตัว แต่เป็นความรู้สึกสมดุลที่เกิดจากการไม่ถูกผลักหรือดึงไปสุดโต่ง เมื่อใจอยู่ในความพอดี การใช้ชีวิตก็เรียบง่ายขึ้น ความฟุ้งซ่านลดลง และการตัดสินใจไม่ถูกครอบงำด้วยอารมณ์รุนแรงเหมือนก่อน การเห็นความจริงเช่นนี้มิได้เกิดขึ้นเพราะความพยายามจะเข้าใจ แต่เกิดขึ้นเมื่อใจหยุดแบกสิ่งที่ไม่จำเป็น เมื่อใจไม่มัวถือ ใจก็มีพื้นที่พอให้ความจริงได้เผยตัว ความจริงนั้นไม่ได้กดทับหรือบีบบังคับ แต่ค่อยๆวางใจลงในสภาพที่เป็นกลาง สงบ และมั่นคง โดยไม่ต้องอาศัยสิ่งใดมาค้ำจุน